สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดสดนะครับ เทศบาลหนึ่ง เทศบาล เมืองพิบูลมังสาหารนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับนะครับ เจ้าของไร่นะครับ ถวิลหานะครับผม นะครับ พี่ถวิลนะครับ ก็ วันนี้ทราบข่าวพี่ถวิลมาขายน้ำอ้อยที่ตลาดนัดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ อากาศที่ จังหวัดอุบลราชธานีก็ ช่วงเช้าจะหนาวมากนะครับนะครับ อุณหภูมิประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศา เดี๋ยวเราจะวนดูนะครับ เราจะวนดูเรื่อยๆ ทางเยอะเลยนะครับนี่ คุณคุณว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ผมมาถึงแล้ว <laughs> ไร่ถวิลหานะครับ น้ำอ้อยสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดสดนะครับ เทศบาลหนึ่งนะครับ วันนี้เจอกับเจ้าของร้านเลย สวัสดีครับพี่ถวิลสวัสดีครับ
ครับ
พี่ถวิลวันนี้มาปกติขายอยู่ที่ไหนบ้างครับพี่
ก็ขายอยู่ อยู่ในตลาดแล้วก็อยู่ อยู่หน้าที่ดินนะครับ
อ๋อหน้าที่ดิน
แยกกันขาย
ที่ดินอำเภอเนาะมีมีมีกี่สาขาครับพี่
ครับ มีสองนี่แหละครับ
สองสาขาก็คือมีตรงนี้เนาะที่ที่เทศบาลเนาะ
ครับ
แล้วก็ตรงที่ดินใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อโอเค ปกติขายอ่าราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างครับพี่
ขายขวดละสิบหกขวดห้าสิบ ขวดละยี่สามขวดห้าสิบ
อ๋อขนาดกี่ซีซีครับเนี่ย
อ่า สิบบาทสองร้อยซีซี
สิบบาทสองร้อยซีซี
ยี่สิบสี่ร้อยซีซีครับ
อ๋อยี่สิบบาทสี่ร้อยซีซี แบบแก้วแบบแก้วขายไงครับพี่
แก้วสิบบาทกับยี่สิบ
อ๋อกี่กี่ออนนะพี่
อันนี้สิบหกครับ
สิบหกออนแก้วใหญ่
แล้วก็ยี่สิบแปด
แก้วใหญ่ยี่สิบแปดเลยโอ้เยอะมาก อ๋ออันนี้เครื่องคั้นอ้อยเนาะของตระกูล F ป่ะครับเนี่ย
ครับ
อ่า เป็นรุ่นไหนครับ F อะไรครับ
เอฟ สี่ครับ
เอฟ สี่ เนาะ
ครับ
โอเค อ่ามีครบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว ขออุดหนุนน้ำอ้อยพี่ถวิลหนึ่งแก้ว เอาเป็นแก้วใหญ่เลยแล้วกันครับพี่ เนี่ยครับ อันนี้แฟนพี่ถวิลปะครับ อ่าสวัสดีครับอ่า อ้อยเป็นอ้อยพันธุ์อะไรครับพี่
สุพรรณห้า
สุพรรณห้าสุพรรณห้าสิบเนาะเอ่อ
ห้าสิบ
ขายสายสายพันธุ์เดียวเลยใช่ไหมพี่
ตอนนี้พันสายพันธุ์เอ่อกับสิงคโปร์
อ๋อมีสิงคโปร์ด้วยนะอ๋อ
สิงคโปร์จะใส่ใส่ขวด
อืม เพราะว่าสุพรรณมันจะหวานมาก
ส่วน ครับหวานมาก
มันมันต้องมีน้ำแข็งช่วยเนาะ
ใส่แก้วใส่
อ่านี่ครับ
อันนี้จะหวานหอม
โอเค เท่าไหร่นะพี่ยี่สิบเนาะ
ครับผม
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอชิมหน่อย ผมขออนุญาตเปิดแมสนิดนึงนะ นี่ครับเพื่อนๆน้ำอ้อยสดนะครับผมจากมาจากกำแพงเพชร <laughs> มาถึงพิบูลมังสาหารเพื่อจะมากินน้ำอ้อยสดพี่ถวิลเนี่ยแหละฮะนะครับนี่
ครับ
อืม สุพรรณมันจะหอมนะหอมหวาน อันนี้ปลูกแบบอินทรีย์ไหมพี่หรือว่าทั่วไป
ก็ทั่วไปครับ
อืม ปลูกไปเยอะไหมพี่
สองไร่นี่แหละครับประมาณ
อ๋อสองไร่เนาะปลูกเป็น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 หลุมหรือว่าเป็นเป็นเป็นอ้อยไร่พี่
ปลูกเป็นหลุมครับ
เป็นหลุมเนาะอืม โอเค ขายมากี่ปีแล้วพี่
ขายได้ปีนึงเนี่ยครับ
ปีหนึ่งแล้วใช่ไหมอ๋อ
ครับ
เป็นไงมั่งครับธุรเอ่อธุรกิจน้ำอ้อยสดของที่ที่ที่อุบล
ก็
ตลาดเป็นไงบ้างขายได้ทั้งเดือนทั้งปีไหม
ขายทั้งปีเลยครับ
อ๋อพี่ขายทั้งปีเลยเนาะ
หน้าฝนก็ขาย
อ๋อนะผมก็ขาย <laughs> แต่เป็นอ้อยเราเองก็ยังพอควบคุมได้นะพี่นะ
ครับ
หรือว่ารับจากที่อื่นมามั่ง
แต่ก่อนรับแต่ตอนนี้ของผมเยอะ
ของตัวเองหมดเนาะ
ก็เลยเอาของตัวเองก็ดีหน่อย
อืมเพราะบางทีรับมันมันบางทีมันมีเสียบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วสุพรรณบุรีห้าศูนย์เจอปัญหาพวกอ้อยแตกอ้อยอะไรไหม
สวนผมไม่ค่อยแตกครับ
ไม่แตกใช่ไหมอ๋อ โอ้ผมที่ที่กำแพงเพชรเจอเจออ้อยแตกพอสมควรเห็นเขาบอกว่ามันเป็นเป็นเป็นที่เปลือกมันอ้อยมันขยายไวแล้วเปลือกเปลือกมันขยายไม่ทัน
ครับส่วนมากผมจะใช้น้ำหมักด้วย
อ๋อใช้น้ำหมักเนาะ
ครับแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ อ่าใช่ใช่ผมเห็นเขาใช้แคนพวกแคลเซียมฉีดเอา
ครับ
อืมก็โอเคนะพี่แจ๋วเลย อ่าแล้ว ขายทุกวันไหมจันทร์ถึงศุกร์ไหมอาจารย์ถึงอาทิตย์มีวันหยุดไหมครับพี่
ขายทุกวันครับ
อ่าขายทุกวันเลยเนาะ
ครับ
โอเคเยี่ยมเลย แล้วก็ ต่อเอ่อต่อต่อวันเนี่ยขายตั้งแต่ช่วงไหนถึงไหน
ขายประมาณ
กี่โมง
เก้าโมงครับ
เก้าโมงปิดร้าน
ถึงมืดเลย
อ๋อมืดเลยใช่ไหม
เพราะว่าบ่ายสามต้องออกมาขายตรงนี้
อ๋อ
ตรงนี้เขาจ่ายขายบ่ายสาม
อ๋อโอเคครับนี่ครับ ไร่ถวิลหานะครับแล้วไร่ไร่อยู่แถวไหนครับพี่
อยู่บ้านดอนจิกครับ
ไกลไหมไกลจากนี่ไหม
อำเภอ จากนี้ไป สิบกิโล
สิบกิโลอ๋อ
ครับ ไปทาง สิรินธรนี่แหละครับ
ออกไปที่แสดงว่าตอนที่ผมเจอสามแยกต้องของพี่ต้องเลี้ยวขวาใช่ไหม
สามแยก เลี้ยวขวาไปสองกิโล ก็ถึง
สองกิโลถึงเลย
ครับ
อ๋อ แม่ น่าไปลองถ่าย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูแค่ตรงนี้กันก่อนเพราะว่าถ้าถ้าเผื่อมีโอกาสอยากจะไปถ่ายไอ้ไร่อ้อยเหมือนกันเนาะโอเคครับตอนนี้ให้พี่ถวิลช่วยฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าน้ำอ้อยสดทั่วประเทศหน่อยว่า
ครับ
ตอนเนี้ย ปีนี้มันก็ประสบปัญหาโควิดเนาะพี่เนาะ
ครับ
รายได้ก็ไม่ค่อยมั่นมั่นคงกันเท่าไหร่แล้วก็ อ่าช่วงหน้าฝนก็บางคนก็ประสบปัญหาขายไม่ค่อยได้
ครับ
หรือว่าบางทีออกไปขายก็เจอเจอฝนเจออะไรเงี้ยเนาะพี่เนาะลูกค้าไม่ออกจากบ้านเนาะ
ครับ
ให้พี่ถวิลช่วยให้กำลังใจแล้วก็ อ่าให้แนวทางของสำหรับ พ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ที่จะมาขายน้ำอ้อยบางคนก็อยากจะขายแต่ก็ยังมีความรู้บางคนขายไปแล้วขายพอขายไม่ได้ก็เริ่มท้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าครับพี่เชิญครับ
ก็ ก็ทำเรื่อยๆนะครับทำแบบว่าไม่ต้องหยุดแล้วก็คิดคิดแล้วพัฒนาไปด้วย
เออ
การคั้นการอะไรเหมือนกับ
อืม
ทำไม่ให้มันเสียเร็วอะไรที่มันแตกอะไรอ้อยมันลำมันแตกก็ต้องเอาออก
อ่าก็คือ
ทำให้มันสะอาดให้มันเก็บได้หลายคืนเผื่อเขาซื้อไปไปไว้หลายวัน
อืม
จะจะได้ไม่เสีย
คือคือทุกขั้นตอนทำด้วยความประณีตเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับครับ
มีการคัดเลือกอ้อยเสียมีการตรวจสอบแล้วก็พยายามให้ลูกค้าซื้อไปแล้วให้เขาสามารถเก็บได้นานๆอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ครับ ครับแล้วก็วัดความหวานตลอดว่ามันอย่างหน้าฝนอย่างนี้ถ้าต่ำกว่าสิบแปดผมก็จะไม่คั้น
อ๋อเยี่ยมเลยเหมือนกันเลย <laughs> ใช่
มันต้องสิบแปดเพื่อจะใส่น้ำแข็งได้ อย่างนั้นครับ
ของผมที่ไร่ผมก็ถ้าสิบแปดขึ้นถึงจะขายเหมือนกันครับ
ครับ
โอเคครับเยี่ยมมากเลย
ก็ ทำไอ้นี่แหละครับไปเรื่อย
แล้วสำหรับมือใหม่พี่พี่พี่ถวิลมองว่าไงครับสำหรับคนที่กำลังอยากจะมาขายคิดว่ามันยังไปได้ไหม
ๆไปได้ครับ
น้ำอ้อย
มันต้องหาทำเล
อืม
ที่ขายดีๆหน่อยมี คน
วางแผนเรื่องการตลาดเนาะมองทำเลเนาะและ
หาหา ครับการตลาด มองทำเลด้วยแล้วก็คุณภาพอ้อยเราด้วย
และ ใช่พัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์นะพี่เนาะมันก็จะอยู่ได้เนาะพี่เนาะ
ครับ ช่วงนี้มันยัง อยู่หน้าหนาวหน่อย
อ่า
เดี๋ยวถ้าหมดหนาวผมคิดว่าจะดีกว่านี้อยู่
ใช่เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยคนกินเยอะแน่นะพี่นะ
ครับ
เออโอเคครับวันนี้
ยังไงก็ สู้ๆครับ
ครับนี่ฮะกำลังใจจากพี่ถวิลนะครับผมพี่ถวิลบอกให้สู้สู้ บางทีผมเพิ่งไปสัมภาษณ์น้องน้องปอเป็นลูกชายลุงมุงหลายที่ศรีสะเกษ
ครับ
เขาก็บอกว่าบางช่วงก็ได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็ คะกันไปนะพี่นะแต่มามันก็ยังยังพออยู่ได้เนาะเราเป็นมันเป็นอาชีพที่เป็นเราเจ้านายเราเป็นเจ้านายตัวเองนะพี่เนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็สามารถพัฒนาผลผลิตผมว่าจริงๆน้ำไม่สดมันยังขายได้พี่
ครับ
เพราะว่ามันเป็นน้ำผลไม้บางคนที่รักสุขภาพเขาก็จะกินตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าเราต้องเน้นเรื่องของ คุณภาพเรื่องของกระบวนการผลิตให้มันมีความสะอาดแล้วก็ถูกหลักอนามัยอย่างที่พี่ถวิลบอกเลย
ครับ
นะครับแล้วก็มือใหม่ที่ ที่อยากจะเข้ามาในในมาขายขายน้ำอ้อยสดก็มาลองศึกษาดู
ครับ
หาตลาดเนาะพี่เนาะ
ครับ
ต้องหาตลาดหาฐานลูกค้าเนาะ
ครับ
มันจะได้เนี่ยครับพี่ถวิลก็เป็นเป็นอาชีพหลักเลยไหมครับพี่ที่นี่
ครับอาชีพหลักครับ
อ่าทำมาปีนึงแล้วครับมีสองสาขาเนาะโอ้แจ๋วเลย
ออกจากงานก็มาปลูก <chuckles> ตั้งใจจะมาขายน้ำอ้อยก็เลย
นะครับ เหรอ <laughs> ตั้งใจมาขายโดยเฉพาะเลยก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่ไหนครับพี่
ครับ อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อ
สิบกว่าปีสิบเจ็ดปีก็
ที่กลับมานี่เพราะโควิดไหมหรือว่าตั้งใจจะกลับมาบ้านอยู่แล้ว
ก็ ตั้งใจจะมาอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ไปมันก็ยังไงเหมือนกับว่าเราอยู่
อื ม
เราก็อยากมาทำอะไรเป็นของเรา
อืม
ที่บ้านอยู่กับพ่อกับแม่อะไรเงี้ย
อยู่กับพ่อกับแม่ได้กินข้าวกับพ่อกับแม่เนาะ
ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องแบบมีเงินมากมายแต่ขอให้มีความสุขนะพี่เนาะมี
ครับ
ทำอาชีพสุจริตแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ครอบครัวได้เนาะ
ครับ
โอ้วันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากครับสำหรับ ไร่ถวิลหานะครับหรือว่าพี่พี่ถวิลผู้ นามสกุลอะไรนะครับพี่
พูนทองครับ
พูนทองเนาะพี่ถวิลพูนทองเนาะ
ครับ
โอเคครับวันนี้ไร่จิตรพรจังหวัดกำแพงเพชรนะครับต้องขอบคุณนะครับพี่ถวิลนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเค